ว่านสบู่เหล็ก ออดิบก้านดำ ทูนก้านดำ ทูนแหล่ ทูนดำ บอนดำ คูน ตูนดำ โอนดำ ชื่อเรียกแตกต่างกันขึ้นอยู่กับภูมิภาคแต่ละภูมิภาคนะคะ
Wow.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ บอนดำนะคะ บอนดำหรือกลุ่มโคโลคาเซีย นะคะ สังเกตดูโคโลคาเซียนี่ใบเขาจะ กางลงแบบนี้นะคะ ใบเขาจะกางลง ส่วนอะโลคาเซียเนี่ย เหมือนบอนกระดาษเนี่ย ใบเขาจะตั้งขึ้นนะคะ ตั้งตรง ตั้งขึ้น ชูขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ บอนดำนะคะ หรือ บอนสบู่เหล็กของเราเนี่ย นะคะ มาดูลักษณะใบ บอนนี้ แถวบ้านเขาจะเรียกทูนด้วยนะคะ กินได้ เนี่ยลักษณะใบเนี่ย ก็จะมี หูใบยาวแบบนี้นะคะ หูใบยาวไปถึงสะดือเลยนะคะ สะดือใบ แล้วก็จะมี ก้านนี่สวยงามนะคะ ลายสวยงามมาก ขอบใบเนี่ยก็จะเป็นขอบสี ดำๆเล็กน้อยนะคะ เป็นขอบดำเล็กน้อย มาดูหลังใบนะคะ ข้างหลังใบเนี่ย ขอบใบก็จะเป็นสีดำๆ หลังใบเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนก้านก็จะเป็นสีดำ กระดูกใบเนี่ย ตรงก้านกลาง ตรงกระดูกกลางเนี่ยก็จะเป็นสีออก ดำๆนิดหน่อยนะคะ ส่วนก้านใบเนี่ยก็สีดำเลยนะคะ ก้านใบสีดำๆ ลำต้นนี่ เราปลูกตาม พื้นดินปกตินะคะ ไม่ได้ลงกระถาง ปลูกในป่าเลยนะคะนี่ ส่วนต้นนี้ก็มีน้องอีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้มาฟรีนะคะนี้มีคนนำมาฝากน้องสาวนำมาฝาก ก็เป็นสามารถทำเป็นไม้ประดับได้นะคะ หรือเป็นผักนะคะ บางคนก็เอามาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ แล้วไม่ก็ กินกับส้มตำนะคะ ภาคอีสานชอบมากเลย และเขาก็ยังเชื่อกันว่าเป็น ว่าน คงกระพันชาตรีนะคะ หากใครกินจะทำให้ฟันแทงไม่เข้า ทนไฟไหม้น้ำร้อนลวก เคี้ยวแก้วเคี้ยวชามไม่บาดปากนะคะ อันนี้ก็คือความเชื่อสมัยโบราณนะคะ ส่วนลำต้นนะคะ มีลำต้นใต้ดินคล้ายเผือก แตกหน่อและไหลสั้นๆ รอบต้นแม่จำนวนมากนะคะ การปลูกนะคะ ก็ปลูกง่าย เขาชอบแสงแดด ประมาณครึ่งวันหรือตลอดทั้งวันก็ได้นะคะ ก็จะชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดีนะคะ สำหรับราคานะคะ ต้นพันธุ์ตอนนี้ก็มีราคา ประมาณกระถางละ50 บาทขึ้นไปนะคะ บางที่ก็เห็นขาย350หรือเข้าสู่หลักพันเลยนะคะ ถ้าต้นใหญ่ ก็เป็นไม้ที่ ถือว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ไปหามาไว้สะสมนะคะ ก็สามารถทำเป็นแม่พันธุ์ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ นำสาระดีๆเกี่ยวกับ บอนดำนะคะ หรือออดิบดำมาฝากเพื่อนๆ หากเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะคะ วันหลังจะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคย ค่ะ วันนี้พบเจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ